อัตราค่าจ้างสำหรับจ้างเหมาบริการที่อบต.หรือเทศบาลเนี่ยได้ว่าจ้างบุคคลเข้ามาเป็น คู่สัญญาในเรื่องของการจ้างเหมาบริการเนี่ยมีกำหนดหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับในการกำหนดอัตราค่าจ้าง อัตราค่าจ้างนะครับไม่จำเป็นจะต้องจ่ายตามวุฒิการศึกษานะครับ แต่ให้พิจารณาจากความรู้และประสบการณ์ที่เหมาะสมกับลักษณะการที่แท้จริง ยกตัวอย่างกรณีการจ้างเหมาบริการบางอย่างที่กระทรวงการคลังหรือส่วนราชการได้กำหนดมาตรฐานหรือราคากลางเอาไว้แล้วนะครับก็คือหมายความว่าอาจจะดูจากตามที่กระทรวงการคลังหรือส่วนราชการเนี่ยเขาได้กำหนดมาตรฐานราคากลางเอาไว้นั่นเองนะครับโดยยึดถือตามที่กระทรวงการคลังหรือส่วนราชการกำหนด ในกรณีที่ไม่มีราคามาตรฐานหรือไม่มีราคากลางจะต้องทำอย่างไร วิธีการนะครับก็อาจจะพิจารณาตามราคาที่เคยจัดจ้างไว้เดิมหรืออาจจะสืบราคาจากท้องตลาดก็ได้นะครับโดยให้คำนึงถึงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำและค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ทีนี้การจ่ายค่าจ้างตามข้อตกลงเนี่ยนะครับ จะจ่ายได้ต่อเมื่อได้มีการตรวจรับพัสดุในงานจ้างโดยคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอัตราค่าจ้างประการแรกเลยนะครับให้ดูจากอัตราที่กระทรวงการคลังหรือส่วนราชการกำหนดนะครับหรือว่าการสืบราคา ในส่วนของราคามาตรฐาน ทั่วไปในท้องตลาดนะครับและให้คำนึงถึงอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ในการกำหนดอัตราค่าจ้างสำหรับจ้างเหมาบริการของท้องถิ่นนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์การดำเนินการจัดจ้างเอกชนและการเบิกจ่ายเงินค่าจ้างเหมาบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0808.2/ว4044 ลงวันที่ 10 กรกฎาคม 2563